พี่นาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสก็อยากจะถามทรัมป์แต่เคยมีคนบอกพี่นาบอกว่าน่าจะมี2เหตุผลนะ อันที่หนึ่งเนี่ยวิธีการดำเนินนโยบายต่างประเทศของทรัมป์เนี่ยจะไม่ยึดเรื่องของค่านิยม เรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของอะไรทรัมป์จะมองทุกอย่างเนี่ยเป็น transaction ก็คือ เป็นดีลธุรกิจฉันให้อันนี้เธอให้อันนี้เธอให้อันนี้ฉันให้อันนี้นะเป็น transaction เหมือนกับที่เขาทำอยู่กับเรื่องภาษีเนี่ย เพราะฉะนั้น พอทรัมป์เป็นแบบนี้ มันก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมีคนที่มีความเข้าอกเข้าใจนะในเรื่องการเมืองประวัติศาสตร์เนี่ยไปแค่พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้เนี่ยก็พออีกอันหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือว่าทรัมป์เนี่ยมีแนวโน้มจะใช้คนที่จงรักภักดีกับตัวเองมากๆแบบไม่มีเงื่อนไขเป็น unconditional love อะถ้าเกิดไปใช้แบบผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันอาจจะมีการเอ้ยฉันเห็นไม่ตรงกันฉันว่าอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่า ไม่ถนัดทรัมป์ก็คือฉันอยากได้เนี่ยเธอก็แค่เป็นแค่ตัวกลางคือจริงๆแล้วสตีฟ วิทคอฟไม่ใช่คนเจรจานะพี่นาคิดว่าน่าจะมาจากโดนัลด์ทรัมป์ ว่าฉันจะเอาอย่างเงี้ยเธอไปบอกเขาทีว่าฉันเอาอย่างนี้ เพราะนั้นก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้คนที่มีความเชี่ยวชาญหรืออะไรก็ตามในการที่จะทำงานแบบนี้ก็สตีฟ วิทคอฟก็คือแค่เป็นนกพิราบอะนะ เอาสารไปบอกว่าเอางี้เอางี้